เดี๋ยวรอกระทะแห้งแป๊บนึง ถ่ายนี่ก่อนก็ได้นะว่าใส่อะไรมั่ง กุ้งสดกระเทียมพริก ชีฝรั่ง อะไรเนี่ยโหระพา อะไรที่เด็ดๆได้ข้างบ้านอ่ะผักชงผักชี ต้นหอม หั่น ใส่น้ำมันไปพอประมาณ มา ร้อนไหมร้อนไหม รอร้อนแป๊บนึง เสียงดังเนาะฟังไม่รู้เรื่อง จะใส่ลงไปอย่าเพิ่งไปพลิกอย่าเพิ่งไปคนมันมาก ผักลงไปเลย ใส่น้ำตาลนิดนึงอีกนิดนึงตาลมะพร้าวไม่ค่อยหวาน ก็ใส่น้ำปลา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  ผัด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  อย่าคนมากให้กุ้งมันกรอบๆ หอมไหม เติมน้ำหยอดน้ำไปหน่อย เสร็จแล้วครับ โอเคครับเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยว เอาไปใส่ที่กระทะ ว้าวหอมใช่ไหมเนี่ย ว้าย โอ้ไม่ต้องขนาดนั้นคุณแฟน อร่อย เสร็จแล้วครับ อร่อยมาก ขอบคุณครับ